สวัสดีครับ วันนี้มา ทำ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่ครับกำลังจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับเนี่ยนี่ ต้ม กระดูกหมูอ่อน ลูกชิ้น หัวไชเท้า ผักกาดขาว โอ้เตรียมพร้อมจะทำ ก๋วยเตี๋ยวทานนะครับ วันนี้นะครับ กำลังต้มอยู่นะครับเนาะ ต้มก่อนต้มก่อน น้ำก็เดือดควัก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 แล้ว <laughs> ทำเองกินเองนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ นี่โอ้โห น้ำกระดูกหมูอ่อนแล้วก็ต้มเอาจนเปื่อยเลยนะครับ โอ้ลูกชิ้นลูกโตๆเลยนะครับนี่ลูกชิ้น ลูกโตลูกใหญ่ๆเลย นี่ <laughs> นี่ครับ เดือดแล้วใกล้จะได้กินแล้วนะครับ อันนี้นะครับ หอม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  อืม ใส่หมด รากต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่ลงไปโอ้โหครบหมดในนี้นะครับ นี่ครับ ได้กลิ่นออกมาเลยนะกลิ่นหอมหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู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  โอ้รับรองแซ่บแน่นอนวันนี้นะครับ ใกล้ละใกล้จะได้รับประทานละใกล้แล้วจะได้กินละครับ โอ้ เดือดควัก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 แล้ว ใกล้ละ อีกสักนิดหนึ่งนะครับเนาะรอให้ ลูกชิ้นมันเปื่อยจริงๆก่อนเนาะอืม จะได้เคี้ยวแบบนุ่มๆเลยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เอาเส้นมาลวกนะครับ เตรียมเส้นนี่นี่นี่เปื่อยแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นเส้น ลวกเส้นก่อนนะครับ
นี่จะได้
ลวกเส้นลวกเส้น
แม่เลย น้ำ
อืม
เอาแล้วเนาะ
เอาละน้ำนั้นร้อนอยู่ค่ะ
ใส่ถ้วยโอ้ถ้วยก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
ไปเลย
นี่ครับ
โอเคพออีกตรงนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เหมาะเลย
อืม ตักน้ำซุป
ลวกเส้นใส่ถ้วยเสร็จก็นี่ตักน้ำชุบเข้าไปลูกชิ้น หัวใส่เท้าโอ้ ครบหมด นี่แซ่บแน่นอนครับวันนี้นะครับ แซ่บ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  น่าทานน่าทาน นี่เครื่องปรุงยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ไปก่อน เติมเครื่องปรุงทีหลังนะครับ
โอเค
คิวต่อไปก็มารอแล้วครับถ้วยต่อไป
อ่า
ถ้วยต่อไปก็มารอแล้ว ลวกเข้าไป ไปแล้วก็จะใส่หอมเจียวนะครับหอมกระเทียมเจียวนี่โอ้โห นะครับกระเทียมเจียวนะครับ
พริกอยู่ไหน
เติมพริกลงไปนะครับพริกป่นนะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับ
น้ำตาล มะนาว
ตามด้วยบีบมะนาวลงไปนะครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับนี่ครับ หอมเลยครับ หอมมาเลยหอมมาเลย <laughs> มาเลยครับใครหิวก็มานะครับเห็นไหมครับ โอ้โหรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ